เรื่อง เศรษฐีผู้ไม่มีบุตร เรื่องเศรษฐีผู้ไม่มีบุตรเป็นเศรษฐีที่ไม่มีบุตรสืบทายาทจึงถูกยึดทรัพย์เป็นของหลวง การไม่มีบุตรสืบทายาทถือว่าเป็นความไม่ดีของคนที่เป็นเศรษฐี เพราะเมื่อเศรษฐีเสียชีวิตลง ก็จะต้องถูกทางการยึดทรัพย์มาเป็นของหลวง ดังเช่นเศรษฐีในเรื่องนี้ การที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะกฎแห่งกรรม ที่ให้ผลวิบากต่อเนื่องมาจากอดีตชาตินั่นเอง เรื่องนี้ถูกยกขึ้นมาเป็นประเด็นเมื่อคราวที่พระศาสดา ประทับอยู่ในวัดพระเชตวันทรงปรารภเศรษฐี ผู้ชื่อว่าอปุตตกะ ตรัสแสดงพระธรรมเทศนานี้ว่า หนันติโภคาทุมเมทังเป็นต้น ในการครั้งหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศล ได้เสด็จไปเฝ้าพระศาสดา และได้กราบทูลว่าที่พระองค์เสด็จมาช้านั้น ก็เพราะเมื่อเช้านี้คหบดีผู้เป็นเศรษฐี ในกรุงสาวัตถี เป็นผู้ไม่มีบุตร ได้เสียชีวิตลง หาทายาทมิได้ ท้าวเธอจึงรับสั่งให้ขนทรัพย์สมบัติทั้งหมด ไปเก็บไว้ในพระราชสำนัก จากนั้นท้าวเธอได้กราบทูลถึงประวัติของเศรษฐีผู้นี้ว่า แม้ว่าจะเป็นเศรษฐีแต่เป็นคนตระหนี่ เมื่อตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นไม่เคยทำบุญให้ทาน ไม่ยอมจับจ่ายใช้สอยแม้เพื่อตนเอง อาหารที่รับประทานในแต่ละวันก็มีแต่ข้าวปลายเกรียนและน้ำผักดอง เสื้อผ้าที่สวมใส่ก็เป็นเสื้อผ้าราคาถูกๆรถที่ใช้โดยสารก็เป็นรถเก่าๆเมื่อทรงสดับประวัติของเศรษฐีแล้ว พระศาสดาได้ตรัสกับพระราชาและประชาชนที่มาชุมนุมเพื่อฟังธรรม ถึงอดีตชาติของเศรษฐีผู้นี้ ซึ่งแม้ในครั้งนั้นก็เกิดเป็นเศรษฐีเหมือนกันว่า วันหนึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าได้มายืนบิณฑบาตที่หน้าบ้านของเศรษฐี เศรษฐีได้บอกภรรยาให้นำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาถวายพระปัจเจกพุทธเจ้านั้น ฝ่ายภรรยาคิดว่านานๆครั้งที่สามีจะอนุญาตให้นางให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งแก่ใครๆ นางจึงได้นำอาหารอย่างดีไปใส่ลงในบาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้า เมื่อเศรษฐีเดินกลับมาพบพระปัจเจกพุทธเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้มองไปที่บาตรของท่าน เมื่อเห็นแต่อาหารดีๆอยู่ในบาตรก็คิดว่า พวกทาสหรือพวกกรรมกรกินอาหารนี้ยังดีกว่าเพราะว่าพวกเขาครั้นกินอาหารนี้แล้วจะทำการงานให้เรา ส่วนสมณะนี้ครั้นกินไปแล้วก็จะนอนหลับ อาหารบิณฑบาตของเราสูญเปล่า นอกจากนั้นแล้วเศรษฐีผู้นี้มีน้องชายซึ่งเป็นเศรษฐีเหมือนกัน ต้องการจะแย่งชิงสมบัติของน้องชายมาเป็นของตนทั้งหมด จึงได้วางแผนฆ่าบุตรชายของน้องชายซึ่งเป็นหลานแท้ๆของตนจนเสียชีวิต และเมื่อน้องชายเสียชีวิตแล้ว ก็ได้ยึดทรัพย์ทั้งหมดของน้องชายมาเป็นของตน เพราะกุศลกรรมจากการได้ถวายอาหารบิณฑบาตแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า ทำให้เขาได้เป็นเศรษฐีในชาติปัจจุบัน แต่เพราะอกุศลกรรมคือนึกเสียใจที่ภริยาให้อาหารดีๆแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า ทำให้เขาไม่ต้องการจ่ายทรัพย์ใดๆเพื่อตัวเขาเอง และเพราะผลของอกุศลกรรมที่ฆ่าหลานชายเพื่อฮุบสมบัติ ทำให้เขาไปตกนรกอยู่เป็นเวลานานแสนนาน และเพราะผลกรรมที่เหลือ ทำให้เขาถูกยึดทรัพย์สมบัติไปเป็นของหลวง พฤติกรรมของเศรษฐีเข้าทำนองที่ว่าบุญเก่าหมดไป และบุญใหม่ไม่สั่งสมและเมื่อสิ้นชีวิต ก็ได้ไปเสวยทุกข์ในมหาโรรุวนรก พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสดับพระดำรัสของพระศาสดาแล้ว จึงกราบทูลว่า พระเจ้าข้าน่าอัศจรรย์ นี้เป็นกรรมอันหนักเศรษฐีนั้นเมื่อโภคะมีอยู่มากมาย แต่ไม่ใช้สอยด้วยตนเองเลย เมื่อพระพุทธเจ้าเช่นกับพระองค์ประทับอยู่ในวิหารใกล้ๆ ก็ไม่ได้ทำบุญทำทานอะไรเลย พระศาสดาตรัสว่าจริงอย่างนั้นมหาบพิตร ชื่อว่าผู้มีปัญญาสาม ได้โภคะทั้งหลายแล้วย่อมไม่แสวงหานิพพาน อันหนึ่งตัณหาซึ่งเกิดขึ้นเพราะอาศัยโภคะทั้งหลาย ย่อมฆ่าคนเหล่านั้นสิ้นกาลนาน จากนั้นพระศาสดาได้ตรัสพระธรรมบทพระคาถานี้ว่า โภคะทั้งหลาย ย่อมฆ่าคนปัญญาสาม แต่ไม่ฆ่าคนผู้แสวงหาฝั่งโดยปกติ คนสามปัญญา ย่อมฆ่าตนเหมือนฆ่าคนอื่นเพราะความทะยานอยากในโภคะ เมื่อพระธรรมเทศนาจบลง ชนเป็นอันมาก บรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่ได้รับฟังจงประสบแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาธรรมรักษา วาสนาดี ลูกหลานกตัญญูทุกท่านทุกคน เจริญธรรม
บาหุงสหัส มาภินิม มิตสายุทันตัง กิริเมขลังอุดิตโกร සාසේන මාරං දානාදි ධම්ම විධිනා ජීතවා මුනින්දෝ තං තේජසා භවතු තේ ජය මංගලානි.